สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ออกมา มันตก ลมก็อยู่สิพี่น้อง ลมอีกแล้ว โอ้ย ลมแฮง ไผสิอยากพาหมาออกมา ปานลมหัวกุดน่ะแหมพี่น้อง ปานลมหัวกุดบ้านเฮาแหม เป็นช่วงๆ แต่ว่าก็อยู่จั่งซี้หมดมื้อหมดคืน ส่วนนะซ่าๆ เด้อบักดำ อย่ามาลากเด้อ <laughs> อัดคลิปมาสู่เพื่อนๆ ชมกันเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย บ่อยากออกมาก็ต้องออกเนาะพี่น้องเนาะ คนมีหมา อย่างแมวนี่บ่ต้องจูงก็ได้เด้ <laughs> เนาะ แมวนี่ต้องมีรูให้เขาออกเด้ หมายถึงออกจากบ้านน่ะ ประตูเป็นประตูที่เขาตัดเป็นช่องเล็กๆ น่ะ แม่นบ่ เบิ่งนำหนังดอกหวา <laughs> ก็เลยคิดว่าประมาณนั้นเนาะ ซ่าๆ เด้อ เบิ่งกันหิมะนี่ พอมันเกาะอันกิ่งไม้น้อยๆ มันก็เบิ่งงามไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าวเหี่ยวเด้อบักหล้า สิได้เข้าบ้าน แม่บ่อยากอยู่โดนเด้อข้างนอกนะ อันเว้าก็เว้าซะเนาะ เว้าเป็นเรื่องเป็นราวอีกซะ อันอยู่บ้านเฮานี่ พุ้นนะ ตะกุยใหญ่เลยพุ้นนะ อยู่บ้านเฮานี่มืดๆ ดึกๆ จั่งซี้บ่ออกมาเด้ ย้าน ย้านหยัง ย้านผี อีหลีเด้พี่น้อง ห้อยพระเต็มคออยู่บ้านเฮาน่ะ แต่พอมาอยู่นี่นะ ย่างดึกดื่นตี 1 ตี 2 พาหมาออกมาก็ย่างเด้พี่น้อง ก็บ่ได้คิดย้านหรือบ่มีหยังที่เฮ็ดให้เฮาแบบหวาดระแวงหรือหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะ โดยส่วนมากก็บ่ได้ย้านเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ต่างประเทศนะ แต่บ้านเฮานี่มืดค่ำมาบ่ได้เด้ บ่กล้าย่าง ย้าน ย้านอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> ห้อยพระ อันทั้งตะกรุด ทั้งปู่ ทั้ง <laughs> หลวงพ่อ หลายองค์อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มื้ออื่นข้อยก็สิได้ตัก เพราะสิไปหาหมอเนาะมื้ออื่น หมอเขานัด ก็สิได้ไปตักหิมะ อันหม่องทางขึ้นให้พ่อใหญ่อีกเด้มื้ออื่นนี่นะ ตักมื้อนี้คือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าหนึ่ง ลมมันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ตักไปเดี๋ยวลมมันก็พัดมามากบไว้คือเก่า เพราะฉะนั้นต้องตักมื้ออื่นตอนที่สิออกไป คืนนี้ก็สิติดลบประมาณ 7 องศาล่ะพี่น้อง นี่ข้อยถอดถุงมืออัดคลิปมันก็สิเย็นแหน่จักหน่อย แล้วก็บ่แม่นเย็นจักหน่อย แข็งเลยล่ะ แต่ก็เนาะอยากได้คลิปเอาไปให้เพื่อนๆเบิ่งก็ กัดเขียวสู้เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> มาบักหลามามา Komm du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  สวัสดี สา Komm du โอ้ยจังแม่นเนาะ Komm du สาสวัสดี เดี๋ยวรถสิมามานี่แล้ว Komm du Komm du Komm du ฮัลโหล พุ่นน่ะเบิ่งทางพุ่น อันเป็นแบบเป็นควันเลยพี่น้องมันพัดน่ะแนมบ่เห็นทางดอก อันนี้เป็นถนนเนาะค่ะเนาะอันเบิ่งข่อยลากดูเพิ่นบ่อยากมาเด้พี่น้องขนาดข่อยลากเด้นี่บ่อยากมาเลย <laughs> เมื่ออันเดี๋ยวพอช่วงเช้ามืดเนาะ รถทำงานที่ว่าเกรดถนนก็ เขาก็ต้องตื่นเฮ็ดแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะงานเขา งานหน้าที่ของเขาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้อยก็บ่ย่างไกลไปฮอดพุ่นเด้อพี่น้องข้อยย่างอยู่ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็พาหมาย่างกลับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้อกล้องก็สิสั่นแหน่ ก็ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อสำหรับเพื่อนเก่าก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็เพื่อนใหม่ก็ยังบ่ทันได้เป็นเพื่อนกันก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าน้องดำก็จะขอเข้าบ้านแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพกันเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่ละมงกดนะ สวัสดีสวัสดี